เพื่อนๆค่ะ มื้อนี้เมย์ก็จะมาทำแกง <laughs> แกงไก่นะคะ แกงไก่ใส่ ฟักทองนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็วันก่อนเมย์ซื้อสะโพกไก่มานะคะ เป็นน่องติดสะโพกมาก็เลาะเอาเนื้อเข้าไปผัดนะ ไปผัดขิงนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยเหลือเนื้อติดน่องติดกระดูกนะคะ ก็เลยเอามาแกงผสมกับอกไก่นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ก็จะใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะ เพราะว่าบ้านเมย์ไม่ชอบทาน มันนะคะ เดี๋ยวจะใส่กะทิด้วยนะคะ แต่กะทิเมย์ก็จะใส่ไม่เยอะเพราะว่า กลัวมันนะคะ จริงๆอยากจะแกงเป็นแกงป่ากลัวจะเผ็ดโดนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เลยจะใส่กะทิขวดเล็กนะคะ แม่บ้านทันสมัยก็จะใส่กะทิ ก็จะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ เมย์ก็ผัดไป เมย์ก็เลยเติมน้ำไปนะคะพริกแกงได้ที่แล้วก็เลยเติมน้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นมันติดกระทะนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันน้อยนะคะ ก็เมย์ก็จะเอาไก่ ที่ติดกระดูกนะคะ ใส่ไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นน่องด้วยนะคะเป็นน่องติดกระดูก ก็เคี่ยวก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเดี๋ยวหน้าอกเราจะใส่ทีหลังนะคะ ก็ผัดไปกับพริกแกง ฉุน <laughs> ฉุนพริกแกงเมย์เป็นภูมิแพ้พอได้กลิ่นแบบอะไรนะ ฉุนๆก็แบบ น้ำหูน้ำตาไหล <laughs> ก็เดี๋ยวให้เดือดก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะให้เขาเดือดก่อน เคี่ยว กระดูกติดเนื้อ พักหนึ่งแล้วนะคะ เอกก็จะใส่อกนะคะ ที่เหลือลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็ผัดไปเติมน้ำไปนะคะเพื่อนๆค่ะ เพื่อไม่ให้กระทะมันแห้งติดนะคะ ก็เดี๋ยวผัดอกกับกระดูกให้เขา นัวกันก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ กับพริกแกง ก็ให้เดือดก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็ผัดอกกับ เนื้อติดน่องนัวกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็จะใส่น้ำปลาลงไปเหมือนเรารวนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ประมาณก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะไม่เยอะมากนะคะ ประมาณสักช้อนโต๊ะหรือถึงสองช้อนนะคะรวนไก่ก่อนนะคะ ผัดน้ำจนได้แล้วนะคะเพื่อนค่ะเมย์ก็จะใส่กะทิลงไปเลยนะคะเพราะว่าฟักทองเมย์เปื่อยแล้วนะคะก็เคี่ยวจนเปื่อยแล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนแบบเสียเวลาก็ ตัดคลิปข้ามขั้นตอนไปบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เติมกะทิลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วเดี๋ยวรอให้เดือดแล้วเดี๋ยวมาปรุงรสกันนะคะ ก็เมย์ใส่กะทิแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาปรุง รสกันนะคะเมย์ใส่รสดีไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ พอดีเมย์ลืมเปิดนะคะลืมเปิดกล้องนะคะเพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนอาจจะขาดหายไปนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะคะหรือว่ากล้องมันร้อนดับไปเองก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆค่ะอากาศมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมาชิมรสก่อนนะคะ โอ้ก็ออกเค็มๆนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ก็ รู้สึกอยู่ดีๆกล้องมันมืดไปนะคะ เมย์จะตัดโดดด้วยน้ำตาลสักนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเค็มรู้สึกจะได้ที่แล้วนะคะ ก็เมย์ก็จะใส่อันนี้นะคะตกแต่งสีนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้กล้องเมย์แบบเป็นอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้ละไอร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะก็เลยทำให้มันหน้าจอมันมืดไปนะคะเมย์จะผ่อนไฟแล้วนะคะเพราะว่าเมย์ใส่พริกโรยหน้าไปแล้วนะคะก็ไม่มีพริกเม็ดใหญ่นะคะใช้พริกขี้หนูจินดาเนี่ยนะคะไม่กี่เม็ดนะคะแต่งสีสันนะคะก็รสชาติได้ที่แล้วนะคะขั้นตอนสุดท้ายเมย์ก็นี่นะคะใบโหระพานะคะใส่ลงไปเลยแค่นี้เองนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็จะปิดเตาแล้วนะคะเพราะโหระพา มันก็สลดแล้วนะคะโดนความร้อนนะคะก็จะได้แกงฟักทองกระทะใหญ่ๆวันนี้ก็ท่อนกระแท่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเพราะว่ากล้องเมย์ไม่รู้มามันร้อนหรือไงนะคะเดี๋ยวมันก็ดับเดี๋ยวมันก็แบบ <laughs> นี่เองนะคะ แต่ก็มีบางขั้นตอนก็ลืมเปิดนะคะลืมเปิดคลิปนะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเอ็นเมย์ขอบคุณล่วงหน้านะคะก็มาทานแกงฟักทองด้วยกันกับเมย์นะคะ